นอนนอน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อยากมืดๆเนาะมื้อนี้กาหาก็ออกมาแต่ป่าหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มาแต่คุดกิโลเนาะ กิโลก็สามคนก็ได้บ่หลายเนาะ พุกน้อยนี่แม่นของสะดวกเนาะได้ซาวโตหาก็ออกมาแต่ป่าเนาะ
แต่ปะนางขี้ข้านไปเด้อไปหาหน่อไม้ถามัน
ปุกใหญ่นี่ของเอ้ยใหญ่เนาะปุกเป๊ปซี่นี่ปุกหนึ่งนี่เพิ่นได้17โตเนาะอันนี้ของป้าแต่งได้15โตแล้วก็ได้เฮ็ดปวกขาวนำเนาะ ได้วังสีหาดอกเนาะเฮ็ดปวกขาวกะ เฮากะสีมาแกงใส่น้ำไม้นำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยทางปะนางเพิ่นก็ปอกหน้ำไม้ไล่ถาเนาะ ก็มีทั้ง
มีหุ้นส่วนอยู่เด้บ่ได้ไปนำคุจิหลอกอะ
เอ้าอันน้อยใหญ่นี่คือภาษา
บอกเขาเสียเวียนมก
อันนี้ ภาษาไทยเอิ้นหอยหยัง
บ่ฮู้
หอยเดือเนาะภาษาลาวเฮา หอยขมๆนี่เนาะแต่ว่าสะดวงบ่กินเนาะบ่มักมันขมแห้งรู้สึกว่า
มานี่ป้าแตงกี่กิน ป้าแตงหมัก
ได้หน่อยเดียวหอยกะ
อันห้อยนี่มันอยู่ในหัวอันโกน
อันนี้ก็น้ำไม้กินซุ่มเนาะเขาจะเอิ้นคล้ายๆกับน้ำไม้ไผ่บ้านเนาะสะดวกก็ได้พอแกงเนาะแต่ปะนางเพิ่นเอาไว้ต้มเป็นกระตาเข่งเลย
เอาไว้มก
ไว้มกบ่
กินแกงก่อนกินมก
ข่อยก็ สิมกหมดบ่นี่ หมด
สิแกงมดบอกก็ว่าเนี่ย
แม่นข่อยก็จะค่ะ
เออเขาก็แนมบ่แกงมดก็จงไว้ก็บ่เป็นหยัง
ข่อยสิใส่ขี้ที่รอก่อนนะ เออเขาตักน้ำมา
ข่อยมีตอนว่าข่อยสี <laughs> ใส่สีที่ลอย
สิใส่ขี้ที่รอ
ตั้งน้ำตั้งน้ำตั้งน้ำ สงสัยมื้อนี้ปลาแดกบ่แซ่บเลยลืมบอก
ดูอันนั้นเด้ยังตัวนั้น
คิดไปคิดมาก็เลยว่าไปหาหน่อไม้ถ่าจุนี่แกงก่อนนะ
ภาพกะสีมันมืดในเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ
คือแมบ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 บ่ได้แม่นมันมืดมันแดง
บอนเป็นน้ำแสงมันนี่บัด เบิ่งเปิดปรับกล้อง
คะแนนมุมนี่คือ
ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนมุมกล้องใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้เนี่ยมันอยากสีมืดๆหน่อยเนาะโดย
มืดเท่าแล้วปานางคนดำเนาะก็มืดเท่าแหละ
<laughs> ปะนางคนดำ เบิ้งข่อย
เฮ็ดถาดไหลเฮ็ด
เบิ้งเนาะ
ของไผฉัน
ถาดไหลกระดำเลยเนาะ
ของข่อยนี่แหละได้หลายกว่าหมู่
มันก็ตายมาแล้วนี่เถอะ
เอาของข่อยสิอันนี้ขี่ที่รออยู่ค่อยใส่กันมา ไปมาค่ะเบื่อนะแม่เฮือนเจ้าน่ะเขาเฮือนเจ้าบ่ได้ได้
เออมาก็จังมา
อันนี้แม่น้องท่งเพิ่นเนาะเพิ่นมาสิไปซื้อกับเพน้อง
แกงหน่อใหญ่มันบ่แซ่บแกงหน่อน้อยสิแหละแกงเป็นหน่อเลยเด้อ
ตอนไปป่าเมื่อกี้นี้บริไทยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าถ้าไปมันก็สวยเลยเนาะพี่น้องโดย ว้าวอันนี้น้อยใหญ่ก็ผ่าแล้ว ต้นน้อยๆแบบนี้เขาก็บ่ผ่านี่เขาผ่าแต่ตัวใหญ่
ทับมาเป็นได้ได
ป้าแกงมื้อนี้
บ่
เลือหมอเด้
แกงเอาสองถ้วยแล้วพ่อเขาอะ
อืม
มีกิโลแล้วก็เฮ็ดตัวพ่อมาบวชหน่วยหนึ่งเด้ ได้พอสามถ้วยเพิ่นแกงแต่ละเถื่อว่าเอาถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่ง
มักบวบย่างอยู่เด้น้ำแม่แตง ท่านได้เห็ดกินมั้ย
แล้วก็เลื่อนนะเจ้าก็เอาไว้มกไม่จะได้ค่ะกลับมา
มกมันจึงได้กินตน
ทับเอา
ปีนี้ใบถักไม่จะผ่า พระเจ้าเอาบะแทรกแบบเขากินน้ำเฮา ไปมาขะเบือนะแม่
เออบ่ได้ยากเขาเบื่อ
จะมาไว้แล้ว
มีแต่ว่ายากเลยเลยจ้ะ
อืมของ
เผื่อมันสีในจ้า
อันง่ายๆก็อย่าให้มันยาก
เพื่อใหญ่แล้วบริเด็ดกินดีมันแหละ
ใส่กระตุกกระทิเด็ดตีนดีด
เด็ดเลยค่ะ
มันก็เจ็บแล้วอ่ะเด็ดตีน
แห้งกระเต็กมาเนี่ย
ห้างกระเตก
ว่าได้กับมันกระเตก
มาเด็ดตีนเจ้าเบิ่ง
โอ้ปะเจ้าย่ำพันได้ล่ะ
อ่ะไป
แห้งไปไกลสาวเนี่ย
โอ้ยเฮีย
มันก็ปักแขว
อืม
ปิดออกได้หอยกินดีไหม
ไม่ได้กินแกงน้ำใหม่โดนเลยเด้เนาะ
สี่หามือแล้ว
เรือพี่ช้างใช้บอล
สี่หามือแล้ว
ปีหนึ่งแล้วไม่ได้กิน หาชื่อน้ำมากินกับมัน อู้น้ำแห้งเลย
ผ่านแล้วไม่ใช่ที่ผ่านแล้ว
น้ำช้างแห้งเลย
น้ำชางแห้งแห้งในเลิกผู้เต็มถังอยู่
กระดัง แต่นี่มันแห้งนั่น
มันแดด โต๊ะมันมีก็กินตีบ่โต๊ะมันบ่มีบันยื้อใส่
แห้งๆก็ใส่ให้แน่บอก
เออ บ่จักบ่เฮือนสาวโสดมันก็เป็นแบบนี้แหละ
เมื่อสามคนเท่านี้ได้ประมาณ50ปลายโตเนาะกิโล เขาได้สร้างเอ้ยใหญ่ได้17 17เป็น37
เพื่อนแม่ใหม่มันก็เป็นแบบนี้แล้
ก็ได้ 15 30
ว
ชิ้นมือเชิญนะคือมางามแท้
เกือบเข้า 40
เจอ
นอน
แพ้มันเป็นแล้วเลย
งาม
งามก็งามแล้ว นะปอกเริ่มมากระเบือก่อน อันนี้สิเลียน
เล็ดไปช้างจะเอ็นมกบ่นั่นน่ะ ที่จะไปเห็นมกลายแท้จะกินเบิดบ่
ห้ย
คนลาย
เจกไปตี้เอ้ยน้องแถวนี่
แจ้งฮอดพุ่นเด้อ
โอ้มันไกลเท่าได้โลเท่าได้ลักบุไปบ่ฮอดเด้อ อยากแล้วก็มา
หมุน หมุนหมดดอกมันเห็ดมันนะ
เพราะว่าชิ้นได้มีแม่นแพ้ได้นี่นะ
เอาก็แพ้กันยังวะ
เท่าอันนี้เนาะ
เห็ดปวกขาว
เท่าไปจักชิ้นจักแพ้อยู่
ที่ทำมาหิน
บุจักชินจักแพ้ติ
อืม
แต่แม่ว่าสิ่งเขาคือสิภาพสูงละเพิ่น
ไว้อันนอนนอใช่ปะนะ
ฮะ
ไว้นอนนอนี่คืออัน
ว่าสินอนนอกไว้ย่านผู้บ่าวมาหา
มาหาเลยนะ
พะนางนอนนอก เจ้าก็บไดิดบ่เอามันคือไต่ได้
ยานหอยผู้บ่าวบาทนี้ยานมันอีสังผู้บ่าว พอยังบริยานนะ
โอ้ยเขาก็บอกไปตายซื่อๆบัดเขาอยากนอน้คอยหนาวเขาก็นอนอยู่ใน
โอ ยผู้บ่าวมากก็บอกไปหา
ผู้บ่าวรอดเลยบิยะ
เอาถ้วยเฮาแหน่ถ้วยนะ
ผู้บ่าวรอดมันบิยะ
มาละ ยายถ้วยในกระถางดำมาให้นะ
เขาบ่มาดอกเขาขี่ข้านอันทุกตัดพื้นตัดหลัวเขาสิมาให้หยัง เขาเห็น ถ้าเขาถูกเขาบ่เอาเด้อเห็นว่ากะ
จะพากันว่าอีหยัง
จักยังว่าพาเขามาคอยว่าจมให้คอยจมเนาะ
จะพากันว่าอีหยัง
คอยจมแล้วคือไม่แห้งว่ะเห็นบ่
ทุกทุกพ่อเฮ้ย
นี่อันนี้นี่
ทุกก็ทุกอยากกินเนาะ
เดี๋ยวเอาเรื่องถ่ายคลิปอยู่ นี่ด้วงกล้วยค่ะนะ แกงใส่น้ำมันน้ำกันเลย
บ่เบื่อนะ
จะมีเลย
เขาให้บักหำนะเจ้าอันเจ้าไปทิมอยู่ใช่เลย
บ่เบื่อ ที่เป็นพี่ค่ะ
เขาอัน
ดวงอีหยังอ่ะน่ะ
เขาเอามาขัวเป็นเพื่อนเขาจะกินแกงใช่แกงมาไหม
นาง ช่วงก็กล้วยฮะเด้มันหอม
กระโดดก็กล้วยอันแล้วมันขัวเอาอย่างว่า
เอามันโบราณเนาะคอยกะสิแกงใส่หน่อไม้ คอยกะสิใส่กะทิรอ
เออพูดใส่หน่อไม้แล้วก็แล้วสองตัว
หาโต ล้างน้ำหนึ่งแล้วก็ไปล้างอีกน้ำหนึ่ง
มันกลายห้าตัวเลย
กิโลกะมืดเลยพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้ไปมื้อนี้
หมดเลยพอแต่งไปขุดคู่มือคู่มือ
มื้อแต่เก่าเฮาไปหาได้วางหา60เนาะมื้อนี้ได้20โต
เดื
ไอ้ใหญ่คือบ่มาว่ะ
อนนะ เดือนน้ำมันก็เอามาตายเพียงกับตา
หมดแล้วเดือนนี้แหละบ่ได้ว่าเดือนหนา
มันห้องมันตายเด้
มันออกหมดเลยมันไข่แล้วนี่ควาย
มันนี่ตัวอันตัวแม่มันเลิกเลิกเด้อขุดก้นสั้นแงกๆเลย
บ่เฮาขุดเอาตัวในควายให้เฮาขุดแล้วเด้อะนะ เด้ ลายโตได้2-3โตผู้ได้ควายหนึ่งนะ
ถ้าสิตะเรื่องเอาคนสิท่านเอาปะ
หักอัน
มันกลายมันเลิกโพด
มันอันหูมันนี่มันไข่ปลาไว้อยู่ใด
อามีบ่
มี 3 โต
ตัวมันอัน
เออ อาคุดมือนั้นนะว่าขี้กระเดือนไหลแล่นออกกับ
เจ้าระวังเด้อตอน
แน่
ที่มันไข่ป้าไว้ที่เคฟเข่าเด้อเนี่ย
ลาตี
บ่
แม่
ข่อยก็บ่ได้จกเนาะข่อยเห็นหูมันแล้วข่อยก็เสียมคุดคุดคุด
อ้าวขุดไปขุดมาวัดจิรอไปแล้วขี้เคบไหลน้ำก้นมันขุด
แบบนี้ ทางประแต่งได้ผลกำลังสิผูก
มันออกแถวติ
มันออกทางแพ้ว
ว่าจีหลอติ
บ้าคะแนนเอามือลงจำหันได้กับพาดมือเลย
เดินไทยมันมือหันเด้อ
ใครจะเห็นทันโอ้
ของจริงตัวนี้ติ
โอ้ของจริงเหลือกำเติม
มา
ไปใช้
ไม่เท่าขึ้นเทิงบ่
ไปใช้ร้านไพ่
เอาไปนะ
ไปตัดได้ไม่เท่า แล้วชื่อเขา
ตันไม้ ไปตันไม้จะบอก
เรียกเขาหั่นหั่นตาเอ๋เนี่ยมาตัด ไม้หั่น
กันใหม่นี้
บ่พักบ่จะไปซื้อน้ำนี่กินนะบ่
มาแล้ว
เออเดี๋ยวท่านกิน
ไปชื่อเขา ไม่ก็ไม่เท่าเขาก็มา หั่นตาเอ๋ไปชื่อเลย มา
นี่บอกมันอยากตายมันดำกระโปรงมันเหลืองดำ
กินข้าวก็เพียง
แล้วก็ไข่ ไข่ต้ม แดงไม่
ตัวเองกันยัน
ไม่หลายอ่ะ
ลืมเอาไว้แล้วเดี๋ยวบางคำใครแหลมมาให้เช้านี่ยวนกระซ้ำนะ ไก่เอ็ด กระซ้ำโต๊ะมันก็แตกมันพ่อกูเอาลืมเอาไว้เลย
กินข้าวเที่ยงกันยังมัน
ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงยังกินแต่เช้ากูข้าวก็เบิดเลย คนนั้นจกเอาคนนี้จกเอาหมดพอ
ค่ะกินแกงน้ำไม้พร้อมเฮาเด้อ จะถามมาชุกกูได้แหละ <laughs> ไฟกันยังบ่ได้ดัง
ใจเย็น
แป๊บเดียวต้มน้ำไม้ไหลเบ้อ
ติ๊บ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  อีแรกอีลินก็จกไปกินอยู่โรงเรียนอีเล่จกเป็นกินอยู่ชูนเบิด มันปั้นกินเท่าอีเล่ มันกินง่ายมันไปกินอยู่ชูนใช่ไหม
ดังไพ่
ๆมาก็ท่านหันใจ
หัวสาวดวงกะยุ่งยองอยู่เนาะหักออกมาแต่ป่า บ่ได้อันนี้ผมเลย บูป่าบูดง เกือบฮอดเฮือนน้องทงไปขุดจิหลอก เป็นฮอดอัน ต้นหมักเข่งอันนี้ในบ่อนสวนทันหมอ
เจ้านี่ โอ้ยฝันดีจะกักจะผ่าเป็นได้ไปทางไหน
ส่วนท่านหมอไหมท่านหมอจะได้เดี๋ยวนี้
เอา สวนทันหมอในบ่อนสวนนั่นเลย ในบ่อนต้นเข่งนั่น
ส่วนท่านหมอก็ได้อยู่แต่พี่
ติดกันให้ดี ในบ่อนสวนหมักกล้วย
ชอบกันให้คิดถึงใจ
เรื่องว่าชวนทานบอกมีไหมชวนทานหมอแล้ว
อ๋อทางหลังสวนทันหมอวันนั้นได้
ช่องหลัง อยู่ไหนบุ
นี่แคมทางเลย ใส่กอน้ำใหม่สั่งไฟในหนทางเด็ก เห็นแล้ว กกบก
ไปช่วยแม่ปุ่น
สวนพอระโบเฮือนเราอยู่แถวเฮือนเรา
เดือน เพื่อนเขาอยู่ในพูดถึง ชวนเขาอยู่ในก็ได้
มีคนไปจอดรถอยู่นี่นั่น นี่นั่นอยู่แหละ จะหา อย่านางจะ มีกระตา
ตึกมาเลย ต่ำๆ
น้ำไม้จะถอกไว้
น้ำใหม่แบบนี้ถอกไว้ แม่น้า
ปล่อยแล้วคือปล่อยแต่เว้นแถะกูก็ จัง
ตื่นนะนาง หมูปะนางนี่ออกแล้ว
หมูแม่เจ้าแล้ว
เมียนเมียน มันหก เพิ่งซับนะขาดเขินขาดเขิน แต่มาไล่ออกหมด ล่างน้ำ ได้แต่แบบล่างน้ำเดียว ไข่
แล้วของผมหน่อยนึงก็มีชนอยู่ด้วย มัน ปิดมาตอนนั้นละกะมันได้อยู่กงไม้ให้ลืมมา เห็นมันเนี่ยให้ประแตงบอก
มันเหี่ยว เหี่ยว
เยี่ยมมาใช่ไหมเนี่ย
ได้
พอดีกินในมัน
ปอกกาบ ถ้าขะแยงกับเป็นกะอันน่ะเอาเลยได้ล่าวเอาเลย
คนมันเมื่อยเนาะ
ก็ได้ว่าเด็ดเอา
เมื่อยแล้วก็ล่าวเอาล่าวเอาเลยนะ
เจ้าหน้าที่แล้ว
ไม่รู้
มาตรงนี้
ไปแล้วไปงาน เตาอัน กับปลานางนี่เตาประหยัดกับปลานาง
บ่ได้ประหยัด เตาดังพื้น
เดี๋ยว เราประหยัดท่า
เปลืองเตาเปลืองถ่าน บ่ได้ประหยัดจังดี <laughs> แม่นบ่ปะนาง
ความอะไรเนาะ คือเป็น บ่ดังนะปะนาง
เอ้า ลง
ดังคือ
เอาสี่กิโลใส่ถ้วยอันนี้
ทุ่มหมด
เจ้าก็อัน เอาตัดพื้นหอยสิก่อนแต่อัน พื้นนะฮัน ก็มันบ่ใหม่มันชนทาน
อุ้ยข่อยเห็ดกินแบบนี้แหละกูมือกินจนว่าเขียวขาวแล้ว
เบิ่งดูข่าวอยู่บ่
โอ้ย ยาสีฟันก็หมดเท่าได้หลอดมันคือบ่เผาให้ลูกมัน
โดยจากคลิปนี้สะดวกกับสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สาวดวงในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดวงเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโดยขอบคุณ
มันไม่ได้พาว่ามัน กินในนั่นนะเก็บของเขา
FC สุขูสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวงแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะจากคลิปนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสะดวกกับสีใส่ขี้จิรอให้มันแล้วเนาะแล้วก็สี
สบายดี
พากันแกงหน่อไม้นะพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันเนาะโดย
เรียกแกงมาไม้แล้วพวกนี้นะ บ่ดง
อีหยังอีกอันนี้กะ
น้องขี้ค้าน